โอเคครับ วันนี้จะมา เปลี่ยนกระถางของคางคกฮารัทนะครับ แน่นและ ของผมจะใช้การเปลี่ยนกระถางนะครับ เพราะว่าที่ปลูก ไม่พอถ้าแยกพอร์ตไป ที่ปลูกค่อนข้างน้อยครับ เห็นไหมว่า ไม่ได้อัปเดตเลย มีการแตกหน่อแล้ว วัสดุปลูกนะครับ มาดูกันว่าผมใช้อะไรบ้าง รอบนี้ก็จะใช้ เป็นตัวนี้ครับ ใบก้ามปูหมัก เวอร์มิคูไลท์ ดินหินภูเขาไฟเบอร์เล็กจิ๋วครับ แล้วก็ นี่ เพอร์ไลท์ แล้วก็หินภูเขาไฟ เบอร์ไซส์ใหญ่ขึ้นมาหน่อย แล้วก็ไซส์นี้เอาไว้รองต้นกระถางครับ มาดูกัน จริงๆมันต้องร่อนนะครับ แต่ว่าผมไม่ร่อนก็ใช้อย่างนี้เลยก็ได้ เหมือนเดิมเน้นโปร่ง คางคก ส่วนมากตายเพราะว่าชื้นเกินไป จริงๆใช้หินล้วนก็ได้นะครับ สำหรับคางคก ใส่ปุ๋ยละลายช้าหน่อย ตากันจี จะมาดู ความโปร่งของวัสดุนะครับ ที่ผมใช้ ประมาณนี้ โปร่งมาก ใช้หินภูเขาไฟเบอร์ใหญ่ครับรองก้นกระถางแล้วก็ผมก็จะโรย มันโมโคไว้ที่ก้นกระถางหน่อยหนึ่ง ตามสูตรเดิมของผม หรือวัสดุปลูกไว้ตรงนี้เนาะ จะได้เห็นกันว่า วัสดุปลูกเดิมมีอะไรบ้าง เหมือนจะเน่าเลย โอ้ย จริงด้วยครับ ราก โอ้ดีนะรีบเปลี่ยนครับเห็นไหมว่ารากเขาเหลือแค่นี้เอง วัสดุปลูกมันเสียหมดแล้วครับนี่ ดูสิ ทิ้งไว้นานเกินไป มาดูใกล้ๆกันเลย เปลี่ยนเอาต้นใหญ่ไว้ตรงกลางนะครับ แน่นไปหมดเลย คางคกต้องยก ลำต้นเขาขึ้นนะครับอย่าฝังดินเพราะว่า ฝังดินมีโอกาสเน่าสูง ก็จะปลูกลอยๆประมาณนี้ครับแล้วก็ เราค่อยใช้หิน หรือว่า ดินญี่ปุ่นในการประคองต้นอีกทีหนึ่ง ถ้าฝังไม่ได้เลยครับ ประมาณนี้ครับแล้วก็ <coughs> รอบนี้ผมจะใช้เป็น ดินญี่ปุ่น มีเหลืออยู่ผมก็ใช้ดินญี่ปุ่นในการโรยหน้า เรียบร้อยครับเดี๋ยวเราก็ มา รดน้ำกัน ใช้เป็นผมจะใช้ น้ำยาเร่งรากนะครับ ใส่ไปเลย แล้วก็ ยากันเชื้อรา แล้วก็จุ่มลงไปเลยครับ เอาง่ายๆแบบนี้เลย ขนาดนี้พอครับ ผมจะไม่แช่ให้ชุ่มจนสุดๆนะ เพราะว่า เคยเน่ามาแล้วกับการ เลี้ยงคางคกค่อนข้าง คือแห้งอ่ะเขาไม่ค่อยมีปัญหาอะไร แต่ว่าเมื่อไหร่ที่ชื้นเกินนะครับ โอกาสตายสูงมาก นี่ครับ ค่อยมาอัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่งครับว่า ลักษณะแผลพวกเนี้ยจะรอดไหมต้นพวกนี้ แต่ว่าดูก็ไม่ได้นิ่มนะ โอเคครับ